30 วินาทีก็ขายหมดแล้วค่ะ ลูกค้าชำระเต็มทุกรายเลย ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำ Marketing เนี่ยค่อนข้างจะขายได้ลำบาก ช่วงโควิดกระแสการสั่งซื้อทางออนไลน์นี้เติบโตเกิน 100%
สวัสดีค่ะ The Highlight Shop รายการที่จะพาไปพูดคุยกับร้านค้าออนไลน์ที่ประสบความสำเร็จ แล้ววันนี้นะคะเราจะมาพบกับร้าน TinzShop ร้านขายเครื่องเกมและอุปกรณ์เสริมต่างๆค่ะ ต้องบอกว่าร้าน TinzShop เขาไม่มีหน้าร้านนะคะ แต่เขาสามารถพลิกจุดด้อยตรงนี้ให้กลายมาเป็นจุดเด่นได้ เขามีเครื่องมือหรือเทคนิคอะไร วันนี้เดี๋ยวเรามาฟังไปพร้อมๆกันค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่อังนะคะ ร้าน TinzShop ค่ะ ร้าน TinzShop เป็นร้านขายวิดีโอเกม เครื่องเกมคอนโซลประเภท Nintendo Switch PlayStation 4 PlayStation 5 แผ่นเกม แล้วก็อุปกรณ์เกม gadget ใหม่ๆ พวกนี้ค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นขายสินค้าค่อนข้างจะครบวงจรเกี่ยวกับเรื่องเกมเลยใช่ไหมคะ ใครเข้ามาที่ร้านจะเลือกซื้อเกมรวมถึงอุปกรณ์ในการเสริมเกี่ยวกับเรื่องเล่นเกมด้วย
ค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นพวกอุปกรณ์เกมเนี่ย ร้านเราจะขายหลักๆ คือช่องทางออนไลน์อย่างเดียว ก็คือซื้อผ่านทางเทพช็อปของที่ร้าน TinzShop เนี่ยจะไม่มีหน้าร้านจำหน่าย
งั้นอันนี้หมูกรอบขอถามเกี่ยวกับสินค้านิดนึงเนาะว่าเอาเป็นเกมก่อนก็ได้ค่ะ อันนี้เกมที่ขายในร้านนะคะมีขายเป็นเกมแนวไหนบ้างไหมคะ
เครื่องเกม Nintendo Switch กับ PlayStation 4 PlayStation 5 ก็คือว่าจะมีเกมแทบจะทุกแนวเลยอะค่ะ ถ้าเกิดว่า Nintendo Switch ก็จะเน้นไปทาง Family หน่อย soft ๆหน่อย ก็จะมีทั้งเกมพวกเกม Ring Fit ที่แบบว่าเล่นออกกำลังกาย หรือว่าเกมแนว Mario เป็นแนวแบบสนุกสนานกันในครอบครัวค่ะ ส่วนถ้าเกิดเป็นแนวของ Sony PlayStation ก็จะเป็นเน้นภาพสวย กราฟิกสวยๆเนี้ยค่ะ
สองกลุ่มเนี้ยค่ะที่ซื้อสินค้าสองแบบนี้ไปอะค่ะเป็นกลุ่มที่ต่างกันไหมคะ
Play 4 Play 5 นี่ก็จะเป็นแนวผู้ใหญ่กว่านะคะ ส่วนถ้าเกิดเป็น Nintendo นี่ก็จะแบบเด็กเล็กก็เล่นได้ไม่ค่อยรุนแรง ก็จะมีจัดเรทของเกม เล่นกันสนุกสนุกในครอบครัวเล่นกันได้หลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่แอนคะอันนี้หมูกรอบเห็นว่าช่วงที่ผ่านมาค่ะมีการเปิดขาย PS5 ก็คือตัว Play 5 ค่ะกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างไหม
ก็ดีมากเลยค่ะ ของเราเปิดรับ pre-order วันที่ 22 มกราคมที่ผ่านมานะคะ ก็ 30 วินาทีก็ขายหมดแล้วค่ะ ลูกค้าชำระเต็มทุกรายเลย แล้วก็เริ่มส่งของเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ก็ส่งสินค้าเสร็จเรียบร้อยค่ะ
อันนี้หมูกรอบไม่ได้ฟังผิดใช่ไหมคะเป็น30วิเนาะที่ขายหมดเลย
ใช่ ใช่ค่ะ 30 วิหมดเร็วมากค่ะ
อ๋อ
ลูกค้าคลิกเข้าปุ๊บพอคลิกออกปุ๊บก็ของหมดเลย
อันนี้
กระแสตอบรับดีมากค่ะ
งั้นพอพูดถึงเรื่อง PS5 กับตัว Play อะไรอย่างเงี้ยค่ะกับตัวสินค้าอื่นๆด้วยมันจะมีตัวสินค้าที่ราคาค่อนข้างสูงอะค่ะแล้วทางร้านนะคะเป็นออนไลน์ก็คือสั่งซื้อออนไลน์แล้วก็จัดส่งทางขนส่งอะค่ะหมูกรอบไม่แน่ใจว่ามีการดูเรื่องการขนส่งการแพ็คสินค้าค่ะหรือว่าการดูแลหลังการขายกับลูกค้าในส่วนไหนบ้างเคสที่ว่าอาจจะมีเหมือนส่งแล้วสินค้าเสียหายหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะเคยเจอเคสแบบนี้บ้างหรือเปล่าคะ
เรื่องการแพ็คสินค้าเนี่ยของที่ร้านเนี่ยพี่อังให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่ารูปแบบของร้านเราอ่ะเป็นร้านออนไลน์ เพราะฉะนั้นเราจะไม่มีการมารับสินค้าที่หน้าร้าน หรือว่ามาซื้อที่หน้าร้าน เราจะใช้ SKU ของสินค้าเนี่ยโดยที่เราจะให้ข้อมูลของสินค้าให้ลูกค้าได้ทราบรายละเอียดของสินค้าให้มากที่สุดแล้วก็มีการตอบแชทที่คลายปัญหาสงสัยของลูกค้าส่วนการแพ็คสินค้าเนี่ยเราแพ็คอย่างดีแล้วก็ใส่ใจมากๆแล้วก็เรามีห่อ bubble ที่แน่นหนาทุกชิ้นไม่ว่าจะชิ้นเล็กชิ้นใหญ่เราใส่ใจทุกกล่องเลยค่ะมั่นใจได้ว่าทั้งลูกค้าในกรุงเทพส่งทาง Grab Bike หรือ Lalamove ก็ตามเราก็ยังห่อ bubble ให้ใส่กล่องพัสดุให้อย่างดีต่างจังหวัดนี้ไม่ต้องห่วงเลยค่ะแพ็คอย่างแน่นหนาทุกชิ้นทุกกล่องตรงนี้ส่วนใหญ่ลูกค้าพึงพอใจมากในการรับสินค้าว่าถ้าเกิดว่าสินค้าที่ส่งมาจากร้าน TinzShop เนี่ยก็คือจะแพ็คไม่เหมือนใครเลยแน่นหนาแล้วก็ดีแล้วก็สวยงามสินค้าทุกชิ้นถึงมือลูกค้าอย่างปลอดภัยค่ะส่วนเรื่องการรับประกันสินค้าก็ของเครื่อง
โอเค
Sony ก็จะเป็นประกันศูนย์ Sony นะคะของเครื่อง Nintendo Switch ก็จะเป็นประกันของ Microsoft สิงคโปร์ค่ะ
ก็คือว่าสินค้ามีการรับประกันทุกชิ้นเลย
ใช่ค่ะของตัวคอนโซล
แล้วถ้าเกิดเป็นสินค้าตัวอื่นที่อยู่ในร้านนะคะอันนี้หมูกรอบไม่แน่ใจว่ามีการดูแลหลังการขายยังไงบ้างคะ
เราก็จะมีแอดเปียกก็คือจะทำอยู่ใน YouTube Channel แนะนำสินค้ามือใหม่สำหรับเครื่องเล่นเกม Nintendo Switch ก็จะมีสอนวิธีใช้งานวิธีเปิดเครื่องวิธีการสมัคร ID eShop ส่วนสินค้าอย่างประเภทจอมอนิเตอร์ก็จะมีรีวิวสินค้าสเปคของจอสามารถไป Connect เชื่อมต่อกับอุปกรณ์อะไรอะไรได้บ้างส่วนพวกเป็น gadget พวกจอยพวก controller ต่างๆที่มันสามารถใช้งานได้หลายฟังก์ชันก็จะมีแอดเปียกรีวิวให้ว่าสามารถเอาไปใช้กับอะไรได้บ้าง
พูดถึงช่อง YouTube แล้วอะค่ะ อันนี้หลักๆร้านมีลงไว้เพื่อให้ลูกค้าเข้าไปดู how to การใช้งานเนาะ แต่หมูกรอบไม่แน่ใจว่ามีกลุ่มที่เขาเข้ามาจาก YouTube อะค่ะ โดยที่ไม่เป็นลูกค้ามาก่อน แล้วพอเข้ามาเห็นคลิปรีวิวสินค้าเราอะค่ะ แล้วเขาเหมือนกลับมาเป็นลูกค้าของร้านบ้างหรือเปล่าคะ
มีค่ะบางคนก็ตามมาพอสั่งซื้อรับของเสร็จเรียบร้อยแล้วขอบคุณนะคะผมตามมาจากช่อง YouTube Channel ครับก็ขอบคุณมากค่ะ
งั้นก็ถือได้ว่าช่อง YouTube เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ทำให้เราเข้าถึงลูกค้าได้มากขึ้นด้วย นอกจากการไปโปรโมทในช่องทางต่างๆเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ พี่อังพูดถึงตัวช่อง YouTube ไปอะค่ะ เลยอยากจะทราบว่าตอนนี้ค่ะ ช่องทางการขายของร้าน TinzShop อะค่ะ มีขายอยู่ช่องทางไหนบ้างคะ
ช่องทางการขายนะคะของเราจริงๆเริ่มจาก Facebook ตอนนี้เราก็มีคนติดตามอยู่ 70,000 กว่าคนส่วนใหญ่ก่อนสั่งซื้อลูกค้าก็จะมาสอบถามตัวรายละเอียดของสินค้าผ่านช่องทาง Inbox แล้วก็จะมีช่องทางทาง LINE OA LINE แอดนะคะทั้ง Facebook ทั้ง LINE เนี่ยก็คือจะใช้โปรโมทสินค้าใหม่แล้วก็โปรโมชั่นแคมเปญใหม่ๆที่จะจัดจำหน่ายในแต่ละสัปดาห์ในแต่ละวันจะโปรโมททั้งสองช่องทางนี้เป็นหลักแล้วก็จะมี LINE Square ที่จะเป็นกลุ่ม Exclusive นิดนึงเวลาเรามีข่าวอะไรใหม่ๆหรือว่าจะมีเกมออกใหม่เปิด Pre-order สินค้าใหม่ก็จะ แจ้งทางช่องทางนี้ ในส่วนของ LINE Square เนี่ยก็คือจะเป็นช่องทางที่ผู้ขาย TinzShop จะโพสต์ช่องทางเดียวจะไม่มีการคุยกันในห้องนี้จะเป็นห้องสำหรับกระจายข่าวสารรับข่าวสารอย่างเดียวแล้วก็หลักก็จะเป็นเทป Shop เทป Shop ก็คือเหมือนกับหน้าร้านเราเลยเหมือนหน้าบ้านเราที่มีสินค้าทุกอย่างให้เลือกก็คือจะแบ่งเป็นคอนโซลแผ่นเกมแล้วก็ accessory ของทั้ง PlayStation 4 PlayStation 5 Nintendo Switch ชุดโปรโมชั่นแคมเปญต่างๆก็สามารถเลือกซื้อแล้วก็ชำระเงินได้ในช่องทางเดียวเลยส่วนช่องทางที่เพิ่มเติมขึ้นมาระยะหลังก็คือจะเป็น YouTube Channel เนื่องจากว่าสินค้าเราหลากหลายแล้วก็ถ้าหากว่าเป็นสินค้าใหม่เพิ่งเข้ามาก็จะมีการสอนการใช้งานแล้วก็แนะนำสินค้าใหม่ให้รู้จักค่ะแล้วก็จะมีใน Instagram Twitter ด้วยค่ะแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งที่ตอนนี้ก็กระแสก็มาดีก็จะเป็นทาง
เคค่ะ
Marketplace นะคะทาง Shopee
อันนี้หมูกรอบไม่แน่ใจว่าช่องทางหลักที่ลูกค้าเข้ามาซื้อสินค้าค่ะจะเป็นช่องทางไหนบ้างค่ะ
ถ้าช่องทางสั่งซื้อก็จะเป็นหน้าเว็บไซต์ www.tinshop.com แล้วก็ทาง Shopee TinzShop ค่ะ
ลูกค้าที่เขาเข้ามาสั่งซื้อหลักๆจะมาผ่านช่องทางเว็บไซต์กับทาง Shopee เนาะแต่ว่าตัว Facebook เป็นรองลงมาอ๋อเป็น
เป็นตัวสื่อกลางค่ะ ค่ะเป็นสื่อกลางที่แบบว่ามีสินค้าอะไรมาขายแล้วก็สั่งซื้อได้ทางช่องทางไหนบ้างก็คือจะแจ้งใน Facebook
ยังมีขายหลายช่องทางเลยเนาะจากที่แจ้งมาเมื่อสักครู่อันนี้ค่ะหมูกรอบเลยอยากทราบว่าการจัดการในแต่ละช่องทางอะค่ะมีการจัดการยังไงบ้างเหรอคะ
คือจริงๆเราก็รับออเดอร์ได้ทุกช่องทางเลยนะคะทาง Facebook ถ้าเกิดลูกค้าจะสั่งซื้อแล้วก็จบงานใน Facebook เลยก็ได้ทาง LINE ก็ได้เหมือนกันค่ะบางท่านไม่ถนัดที่จะใช้ทางช่องทางอื่นถนัดในช่องทางที่ตนเองใช้งานอยู่เราก็ support ได้ส่วนถ้าเกิดว่าสั่งมาทางเว็บไซต์ก็จะสะดวกมากขึ้นคือสั่งซื้อเลือกของชำระเงินเลือกการจัดส่งอะไรเสร็จในระบบเดียวกันเลยส่วนใน Shopee ก็เช่นกันค่ะก็สั่งซื้อแล้วก็มีช่องทางการจัดส่งแล้วก็จะมีระบบของการแจ้ง tracking พัสดุจัดส่งถึงไหนแล้วออกจากคนขายแล้วไปถึงผู้ซื้อประมาณวันไหนนะคะ
แล้วพูดถึงเรื่องขายหลายช่องทางอะค่ะมันจะต้องมีจุดเริ่มต้นของการขายอะค่ะอันนี้หมูกรอบอยากทราบนิดนึงว่าช่วงแรกอะค่ะที่เหมือนเริ่มขายสินค้าค่ะอันนี้พี่อังเริ่มจากช่องทางไหนเป็นหลักเหรอคะ
จริงๆเริ่มต้นน่ะเราอยากจะทำเว็บไซต์ก่อนแต่ว่าด้วยความไม่พร้อมอะไรหลายๆอย่างแล้วด้วยกระแสของ Facebook มาเราก็เลยมาได้ตรงช่องทาง Facebook แล้วก็มีลูกค้าสั่งซื้อทาง Inbox แล้วก็เราก็เริ่มจากการที่เรามีสินค้า Pre-order แล้วก็เปิดให้ Pre-order ทาง Facebook ให้ลูกค้าเข้ามาสั่งจองเกมใหม่ล่วงหน้าโดยที่ไม่ต้องมีมัดจำในยุคนู้นก็คือเป็นกระแสใหม่เป็นแนวใหม่ที่การ Pre-order ไม่ต้องมาจำค่าสินค้าในบางส่วนนะคะหลังจาก Facebook แล้วก็มี LINE เข้ามา ก็ขยายจาก Facebook ไป LINE ด้วย ลูกค้าใช้ช่องทาง LINE ก็สะดวกมากขึ้น แล้วก็จากช่องทาง LINE ก็จะมี broadcast ที่แบบว่าสามารถโปรโมตตัวสินค้าไปถึงลูกค้าทุกๆคนได้ในเวลาเดียว สามารถส่ง broadcast เรื่องราวสินค้าใหม่ๆ ข่าวคราวข่าวสารของวงการเกมใหม่ๆ ถึงลูกค้าได้ แล้วก็จากนั้นมารูปแบบของการซื้อขายก็เปลี่ยนไปตามยุคเรื่อยๆ มาถึงช่วงโควิดนี้กระแสการสั่งซื้อทางออนไลน์นี้เติบโตขึ้นแบบเกิน 100% คือเยอะมาก เมื่อโควิดคราวที่แล้วนี่คือแบบว่ากระแสตอบรับกลับมานี่สูงสูงมากๆค่ะ ทั้ง LINE ทั้ง inbox ทั้งหน้าเว็บนี่คือแบบว่ายอดสั่งซื้อเข้ามานี่เยอะเยอะมากทีเดียว แล้วก็ด้วยกระแสที่อยู่บ้าน work from home เราก็ทำเซตโปรโมชั่นเป็น Play at Home ก็คือว่าทำชุดโปรโมชั่นขึ้นมาเพื่อที่จะรองรับกับลูกค้าให้สอดคล้องกับการเล่นอยู่ที่บ้านทำโปรโมชั่นใหม่ๆขึ้นมา แล้วก็เราก็มีแค่พวกแคมเปญไปทางพวก Google Ad Shopping Ad Facebook Ad ทำ CPAS อะไรพวกนี้ค่ะ ก็คือว่าลูกค้าจะเห็น TinzShop มากขึ้น
พี่อังบอกว่าร้านของ TinzShop อะค่ะ จุดเด่นคือการจัดเกมเป็นชุดเซตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วยเล่าเรื่องชุดเซตอันนี้ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าเราเป็นจัดชุดเซตยังไงแล้วก็ถ้าลูกค้าเข้ามาค่ะชุดเซตเนี้ยจะเหมาะกับใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ เราดีไซน์พวกชุดโปรโมชั่นออกมาใหม่ๆตลอดนะคะ เพื่อที่จะ launch ออกมาให้ลูกค้าเลือกซื้อสินค้าได้ง่ายขึ้น ลูกค้ามือใหม่ที่แบบว่าไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงดี เราก็จัดชุดที่มีเครื่องมีแผ่นเกมที่น่าสนใจที่เกมที่ขายดี แล้วก็อุปกรณ์หลักๆที่จำเป็นของแต่ละชุด โดยเราจะจัดตาม budget คือมีตั้งแต่แบบเซ็ตประหยัดมีเครื่องมีเกมเท่าที่จำเป็นต้องใช้เซ็ตกลางขึ้นมาหน่อยราคาสูงขึ้นมาหน่อยก็จะเป็น accessory ที่มีราคาขึ้นมานิดนึง หรือจะเป็นชุด top ชุด high ชุดพรีเมียมชุด Family ที่แบบว่า full option มากขึ้นเล่นได้หลายคนอุปกรณ์ครบหลายอย่างอะไรเงี้ยค่ะ มีหลากหลายรูปแบบ แล้วก็เกมในชุดหรืออุปกรณ์ในชุดก็จะมีให้ลูกค้าได้เป็นตัวเลือกในการเลือกสินค้าได้หลากหลายมากขึ้น แล้วแต่ความชอบสไตล์ของลูกค้าว่าชอบเกมแนวไหนชอบอุปกรณ์แบบไหนอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเกิดหมูกรอบเป็นลูกค้าแล้วเข้ามาพี่อังจะแนะนำชุดไหนให้หมูกรอบดีคะอยากให้แบบช่วยแนะนำให้สักชุดหนึ่ง
ตอนนี้ถ้าเกิดว่าชุดพื้นฐานเลยส่วนใหญ่ก็เป็นชุดเล่นสนุกชุดหนึ่งก็จะมีเป็นเครื่องแผ่นเกมเกมหนึ่งจะมีให้เลือกประมาณ 20 เกมที่เราคัดมาแล้วว่าเป็นเกมที่ขายดี แล้วก็มีแผ่นกันรอยให้ แล้วก็มีกระเป๋ามีเคสป้องกันการกระแทก แล้วก็มีข้อปุบเพื่อความสะดวกในการเล่น ก็คือจะไปเล่นสนุกชุดหนึ่งแต่ถ้าเกิดงบสูงขึ้นมาหน่อย ถ้าปีนี้เซตที่ขายดีก็จะเป็นเซต Slim Fit ก็คือจะมีเซตเครื่อง แล้วก็มีชุด Ring Fit นะคะแล้วก็จะมีเกม Just Dance 2021 แล้วก็เกม Fitness ภาค 2 อันนี้ก็คือสำหรับเล่นแล้ว Slim Fit and Firm <laughs> เล่นแล้วสวย เล่นแล้วหล่อ ค่ะชุดนี้ก็จะขายดีค่ะ
อันนี้หมูกรอบไม่แน่ใจว่าที่ทำ ad ใน Facebook กับ ad ใน Shopee อะค่ะยังทำต่อเนื่องหรือเปล่าคะหรือว่าแบบทำเป็นช่วงๆ
ทำต่อเนื่องเลยค่ะทำทุกเดือนทำตลอดเลยค่ะ
หมูกรอบไม่แน่ใจว่าช่วงที่ลง ad กับช่วงที่ไม่ลงอะค่ะอันนี้เคยเหมือนมีมาเปรียบเทียบกันไหมคะว่ายอดขายที่เกิดขึ้นนะคะแตกต่างกันมากไหม
ค่ะเป็นยุคก่อนเนี่ยไม่แตกต่างกันมากนะคะถ้าเกิดว่าสินค้าที่มันสามารถ run ได้อยู่แล้วอย่างเงี้ยมันก็จะ run ได้ด้วยตัวมันเองแต่ด้วยยุคนี้นี่คือว่าจากที่ผู้ค้าอื่นๆมาขายบนแพลตฟอร์มเดียวกันเยอะขึ้นถ้าเกิดว่าเราไม่ทำ Marketing เนี่ยค่อนข้างจะขายได้ลำบากได้น้อยได้ยากเพราะฉะนั้นเราจะมาขึ้นขายสินค้าแบบ pure ๆเราเพื่อที่จะรอยอดขายเยอะๆเนี่ยเป็นไปได้ยากมากต้องอาศัย Facebook Ad หรือทำ CPAS ทำ Affiliate อะไรที่ส่งถึงลูกค้าบอกลูกค้าว่าตอนนี้เรามีอะไรบ้างนอกจาก ad แล้วเนี่ยมันยังจะต้องมีแคมเปญหรือส่วนลดสิ่งจูงใจอื่นๆของแถมเพื่อที่จะให้ลูกค้าเข้ามาสั่งซื้อสินค้าเราค่ะ
งั้นหลักๆนอกจากขายในหลายช่องทางแล้วมีการทำ ad ผ่าน Facebook แล้วอะค่ะอันนี้หมูกรอบเห็นว่ามีการเหมือนลงตัว Shopping Ad ด้วยใช่ไหมคะที่เป็นเหมือนทำผ่านเว็บไซต์อะช่วงที่ลงณตอนนั้นนะคะมีผลตอบรับหรือว่ามีผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างไหมคะ
ก็ดีมากๆค่ะการขายบนออนไลน์ยุคนี้เนี่ยจะต้องใช้เครื่องมือทางการตลาดพวกนี้มาช่วยอย่างมากนะคะการทำ Shopee Ad หรือว่า CPAS หรือว่า Facebook Ad อะไรพวกนี้ค่ะมันเชื่อมโยงกันหมดนะคะทั้งทาง Shopee ทั้งทาง TinzShop ทั้งทาง Facebook ด้วยอันนี้เราจะมีทีมงานดูแลให้ในส่วนของ Google Ad
งั้นแสดงว่ายอดขายจากที่ที่มากับ ad อันนี้จะค่อนข้างดีเลยเนาะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะมีผลกับการส่งของหรือว่าจำนวนสินค้าอะไรแบบนี้ไหมคะ
เรื่องการแพ็คของส่งของไม่มีปัญหาค่ะทางร้าน support ในส่วนนี้ได้ค่ะก็ยังได้รับการตอบรับที่ดีจากลูกค้าว่าเราแพ็คดีส่งเร็วอันนี้คือเป็นจุดแข็งของเราเลยค่ะ
งั้นจริงๆหมูกรอบมองว่านอกจากการทำให้ลูกค้าเห็นเราแล้วเพราะว่าเรื่องของการผู้ค้าที่เหมือนเกิดขึ้นเยอะขึ้นนะคะนอกจากการทำ ad แล้วเราก็ต้องทำให้ตัวเองแตกต่างจากร้านค้าอื่นด้วยโดยการทำโปรอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่านอกจากการทำให้ลูกค้าเห็นกับการทำโปรอะค่ะยังคิดว่าอะไรที่ทำให้ร้าน TinzShop อะค่ะแตกต่างจากร้านอื่นแล้วก็ลูกค้าจะต้องมาซื้อของที่ร้าน TinzShop ค่ะ
เราก็พยายามสร้างประสบการณ์ใหม่ๆให้กับลูกค้าเนาะอาจจะมีของแถมเล็กๆน้อยๆไปกับสินค้าลูกค้ารับของก็จะแบบเซอร์ไพรส์รอบนี้มีอันนี้แถมมาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะการแพ็คของที่ดีที่แน่นหนาก็ลูกค้าก็จะประทับใจตรงนี้เหมือนกับเราส่งของขวัญให้ลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะพี่กวางมีความรู้สึกว่าการซื้อของทางออนไลน์คนซื้อ happy ที่จะรับของเหมือนกับเราได้ของขวัญมาชิ้นนึงแล้วเราเปิดมาแล้วมันเซอร์ไพรส์สมมติว่าตั้งอกตั้งใจจะซื้อเกมนี้แล้วเปิดมามันมีอะไรที่มากกว่าเกมนั้นอยู่ในกล่องนั้นด้วยมันมีความสุขนะแล้วเราก็ยินดีที่จะส่งความสุขเนี้ยไปถึงลูกค้าทุกคนค่ะก็การแพ็คของกับการเลือกของมาให้ถูกใจลูกค้าการจัดชุดโปรโมชั่นที่ถูกใจลูกค้าที่ยังว่ามันก็เป็นความสุขของเราที่ส่งต่อไปถึงลูกค้า ทุกๆคนยังอยากให้ลูกค้าเล่นเกมแล้วมีความสุข
พูดถึงจุดแข็งของร้านอยากให้บอกนิดนึงว่าที่ว่าจุดเด่นหรือว่าจุดแข็งนอกจากการส่งรวดเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมีในส่วนไหนบ้างที่ทำให้ลูกค้ารู้เลยว่าอันเนี้ยคือ TinzShop
อย่างแรกก็คงจะเป็นแบรนด์ของร้านก่อนนะคะ แบรนด์ TinzShop ก็คือว่าลูกค้าเชื่อถือแล้วก็เชื่อมั่นมั่นใจทางร้านว่าสินค้าที่ขายเนี่ยเป็นสินค้ามือหนึ่ง สินค้า Nintendo แท้ สินค้า PlayStation Sony แท้ แล้วก็สินค้าที่จัดส่งเนี่ยทุกรายการก็คือว่าแพ็คอย่างดี ส่งของตรงเวลา ร้านค้ามีความซื่อสัตย์ต่อลูกค้า สิ่งนี้ทำให้ลูกค้ามีความเชื่อมั่น แล้วก็บอกต่อทำให้ร้าน TinzShop เติบโตขึ้นมาถึงทุกวันนี้ค่ะ
จากจุดเริ่มต้นเนาะจนถึงทุกวันนี้ที่ร้าน TinzShop เติบโตเลยอะค่ะ กว่าจะมาถึงวันนี้ค่ะ มีช่วงที่ค่อนข้างติดขัดอยู่บ้างหรือเปล่าคะ
อาจจะเป็นในช่วง 2 ปีก่อน ช่วงที่เริ่มมี Marketplace เข้ามามากขึ้น ช่วงนู้นเราจะทำเน้นหลักก็คือเว็บไซต์ของเราอย่างเดียว www.tinzshop อย่างเดียว หลังจากที่มี Marketplace เข้ามาพฤติกรรมผู้บริโภคก็เริ่มเปลี่ยนไปนะคะ ช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่ปรับตัวของเรา ก็เป็นการขยับขยายช่องทางไปทาง Marketplace เพิ่มมากขึ้น เนื่องจากว่าพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนไปค่ะ
หมูก่อนไม่แน่ใจว่าช่วงการมาของ Marketplace อะค่ะ อันนั้นคือทำให้ยอดขายของเว็บไซต์เราลดลงเหรอคะ
ใช่ค่ะ เราเริ่มรู้สึกว่าช่องทางของเว็บไซต์เรายอดลดลง เราเลยศึกษาดูว่าสาเหตุเกิดจากอะไร แล้วก็ได้ที่ว่าพฤติกรรมการบริโภคเปลี่ยนไป ด้วยความกระแสนิยมไปทาง Marketplace เพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยต้องขยายในส่วนของที่ไปขายบน Shopee เพิ่มขึ้นค่ะ
ก็เรายังคงมีช่องทางของเราอยู่ แต่แค่ว่าเราอาจจะต้องปรับตัวตามแล้วกันเนาะ คือเป็นการเพิ่มยอดขายด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในทุกที่ที่ลูกค้าอยู่ เขาก็จะได้เห็นเราในทุกๆที่ได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ส่วนสำหรับเว็บเรานี่ก็เหมือนกับบ้านหลักเรา ยังไงก็ต้องแข็งแรง แล้วก็ในส่วนของการขยายไปในช่องทางต่างๆ ก็เป็นไปตามเทรนด์ตามสถานการณ์ของแต่ละช่วงไปค่ะ
พี่อังให้ความสำคัญกับตัวเว็บไซต์ค่อนข้างเยอะอะค่ะ ก็คือเอาเว็บไซต์เป็น main หลัก แล้วช่องทางอื่นๆนะคะ ก็คือจริงๆเป็นเสริมเข้ามาเพิ่มเติม อันนี้เลยไม่แน่ใจว่าพี่อังมีแบบจุดไหนที่คิดว่าตัวเว็บไซต์อะค่ะ จะยังต้องเป็นเหมือนจุดหลักอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
พี่ว่าคือเว็บไซต์เป็นสิ่งที่รวมทุกอย่างลูกค้าสามารถมองภาพร้านเราได้ทั้งหมดว่าเราจำหน่ายสินค้าอะไรบ้าง ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นระเบียบอยู่ในนั้นหมด แต่ถ้าเกิดอย่างบน Facebook เนี่ยเราฟีดไปเราโพสต์ไปวันหนึ่ง2วันหรือสัปดาห์หนึ่งสินค้ามันก็ฟีดไปหายไป แต่ถ้าเกิดว่าอยู่บนเว็บไซต์เนี่ยคือเปิดยังไงก็เจอสินค้าหมดอะค่ะแล้วก็จะมีสินค้าใหม่ๆเข้าไปเติมอยู่เรื่อยๆนั้นมันจะครบถ้วนแล้วก็เห็นชัดเจนมากกว่า
แต่ยังไงก็การมีหลายช่องทางก็เป็นการเข้าถึงลูกค้าได้มากกว่าอยู่แล้วเนาะ ก็อาจจะแนะนำให้ทำหลายช่องทางร่วมกัน ถ้าเกิดว่าร้านค้าสามารถจัดการได้
ใช่ๆเราก็ต้องดูว่าลูกค้าของเรากลุ่มของลูกค้าของเราอยู่ทางช่องทางไหนแล้วเราก็ไปทางช่องทางนั้นนะคะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวก่อนจะจบคลิปสัมภาษณ์อะค่ะ ก็อยากให้พี่อังอะค่ะแชร์แนวคิดเกี่ยวกับการขายของออนไลน์ หรือว่าทำให้ร้านค้าเติบโตอะค่ะ กับร้านค้าที่เขากำลังอาจจะมาดูคลิปนี้ หรือว่าอยากได้แนวคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้ฝากตรงนี้นิดนึงค่ะ
ค่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้ กับผู้ค้ามือใหม่ทุกๆคนนะคะ การเริ่มต้นอาจจะเป็นสิ่งที่ยาก แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอดทนและเราพยายาม มันก็จะผ่านไปได้ ทำเท่าที่วันนี้ที่เราสามารถทำได้ก่อน หาข้อมูลของสินค้าของตัวเอง หาจุดแข็งของร้านตัวเอง จุดแข็งของตัวเราเอง ที่เป็นความสามารถของเราเอง เอาเรื่องใกล้ตัวเราเนี่ยค่ะ มันจะเป็นสิ่งที่ง่ายสำหรับเรานะคะแล้วก็ช่องทางที่คิดว่าลูกค้าของเราซื้อของทางช่องทางไหน เราไปที่ช่องทางนั้น แต่หลักๆเราก็คือควรจะมีเว็บไซต์ก่อน เหมือนเรามีบ้านหลักก่อน แล้วเราจะไปทาง LINE ไปทาง Facebook ไปทาง Marketplace อื่นๆ เราก็ดูว่าส่วนใหญ่แล้วกลุ่มลูกค้าของเราเขาไปซื้อกันที่ช่องทางไหนนะคะ แล้วเราลองศึกษาดู แล้วก็หาข้อแตกต่างของสินค้าของตัวเราเอง สร้างความแตกต่างขึ้นมาให้ได้ หาสิ่งที่เป็นจุดเด่นของร้านเรา แล้วคิดว่าลูกค้าสนใจที่จะมาซื้อของของเรานะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้สินค้าเราดูโดดเด่น แล้วก็การใส่ใจความซื่อสัตย์ต่อลูกค้าต่อตนเอง ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราจะอยู่ในวงการนี้ได้นานๆค่ะ
ก็เดี๋ยวสุดท้ายเนี้ยค่ะหมูกรอบอยากให้พี่อังฝากร้าน TinzShop นิดนึงค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ของ www.tinshop.com นะคะ ก็จะจำหน่ายสินค้าประเภท Nintendo Switch มีชุดโปรโมชั่นหลายชุดนะคะ แล้วก็ตอนนี้ที่สินค้าใหม่เลยก็คือจะเป็น PlayStation 5 ที่เพิ่งวางจำหน่ายไปไม่นานนี้เพิ่งจำหน่ายไปล็อตแรก ส่วนเดี๋ยวจะมีข่าวดีก็คือว่าจะมีการเปิดจำหน่ายล็อต2 ก็ติดตามกันนะคะ แล้วเดี๋ยวจะเปิดให้จองกันอีกรอบค่ะ เร็วๆนี้ ขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณพี่อังมากนะคะวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ